ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูสุปิยาจิตบรรเทานะคะวันนี้คุณครูนะคะจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูติ๋วจะมีเรื่องอะไรมาสอนกับนักเรียนทุกคน มาดูกันนะคะทีนี้ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าถ้าเราศึกษาเรื่องที่คุณครูติ๋วสอน ครั้งนี้นะคะเราจะทราบว่าเราจะเรียนเรื่องวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะนี้เรามาดูว่าสิ่งที่เราศึกษาในวันนี้นักเรียนจะได้อะไรบ้างนะคะก็คือสรุปเรื่องจากวรรณคดีหรือวรรณกรรมที่อ่านได้ สามารถระบุความรู้และข้อคิดจากการอ่านวรรณคดีหรือวรรณกรรมและสามารถนำไปใช้ในชีวิตได้นะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ก่อนที่เราจะศึกษานะคะเราต้องทราบก่อนว่าวรรณคดีและวรรณกรรมเมื่อนักเรียนอ่านไปแล้วนะคะนักเรียนจะต้องสรุปใจความสำคัญจากวรรณคดีและวรรณกรรมได้เดี๋ยวคุณครูติ๋วนะคะจะให้นักเรียนนะคะดูคลิปเพลงที่จะเปิดให้ฟังดังต่อไปนี้นักเรียนนะคะดูคลิปเพลงแล้วนักเรียนคิดตามนะคะว่า สิ่งที่เราดูเนี่ย เราสามารถ เราคิดตามไปเลยว่า สมัยอยุธยานะคะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะติ๋วจะให้เวลานักเรียนดูก่อนนะคะศึกษาเลยนะคะ
กรุงเอ๋ยกรุงศรีอยุธยา ทัศนาปูชนียสถาน อิฐเก่าๆเหล่านี้ มีตำนาน วาดวิมานบนดิน ทินราชัน คนกรุงเก่าเล่าให้ฟังวัดเวียงวังดังสวรรค์ น้ำรอบมีขอบคันกำแพงกันป้องกันภัย ล้นเกล้า เจ้าอู่ทองครองนครสุขสดใส ชื่อเสียงพระเกรียงไกร แผ่ขยายพระบารมี
ทรงทำสวรรคตโศกสลดทั้งกรุงศรี ความรักสามัคคีเสนาบดีเสื่อมทรามลง
ข้าศึกจึงฮึกหาญมารุกรานเพื่อประสงค์ มิให้ไทยมั่นคงทรงใส่ศึกซ่อนกายา อดีตปัจจุบันคล้ายคลึงกันพี่น้องเอ๋ย จะเทียบหรือเปรียบเปรยตามที่เคยรู้เห็นมา อิฐเก่าที่เราเห็นดูไว้เป็นอนุสรณ์มองไป ใจสะท้อนภาพมาลอนถึงปัจจุบัน
จากเนื้อเพลงที่เด็กๆฟังและก็ดู คิดตามไหมคะว่าเอ๊ะพอเราดูภาพแล้วเราเห็น จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในสมัยก่อนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้เราก็มีความรู้สึกว่ากว่าที่จะเป็นประเทศไทยของเราในปัจจุบัน เรารู้สึกโอ้เรารักชาติเรามากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะจากภาพที่เราเห็นเราสามารถเห็นความเป็นอยู่ของคนในสมัยก่อนแล้วก็วัดวาอารามนะคะจะเห็นเป็นรูปองค์ทองสวยงามมากนะคะแล้วก็อันนี้นักเรียนสามารถ ได้คุณค่าจากวรรณกรรมหรือจากเนื้อเพลงที่เราได้ดูคลิปไปเมื่อสักครู่เกิดความรักชาติขึ้นใช่ไหมคะแสดงว่าเราเกิดความคิดเหมือนกันคุณครูติ๋วก็เกิดความคิดขึ้นเหมือนกันว่าโอ้เราต้องรักประเทศชาติเราทุกวันนี้นะคะมากยิ่งขึ้นกว่าจะมาได้เป็นประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้นะในสมัยก่อนนะคะมีเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเรามาดูกันค่ะ วันนี้นะคะเพราะนั้นวรรณกรรมที่เราจะศึกษาในวันนี้ครูติ๋วอยากให้นักเรียนรู้จักนิทานพื้นบ้านนิทานพื้นบ้านก็คือเป็นเรื่องที่เราสืบเล่าต่อกันมานะคะอาจจะมีการจดบันทึกไว้หรือไม่ก็ได้นะคะนะเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาปู่ย่าตายายเล่าให้เราฟังก็ได้ มาดูนะคะว่า ให้นักเรียนนะคะอ่านเนื้อเรื่องที่คุณครูนำมาให้ในวันนี้นะคะว่า เอ๊ะถ้าเรามาศึกษาวรรณกรรมและวรรณคดีพื้นบ้านเนี่ย วรรณกรรมพื้นบ้านของเราเนี่ย เราเกิดอะไรขึ้นได้อะไรอย่างเมื่อสักครู่ที่เราได้ดูคลิปนะคะเพลงเนี่ยเรายังสรุปได้เลยว่าเราได้อะไรจากเนื้อเพลงนั้นนั้นวันนี้คุณครูก็จะมีนิทานพื้นบ้านมาฝากกับนักเรียนทุกคนนะคะมาดูเนื้อเรื่องกันนะคะว่าเรื่องนี้คือเรื่องกระเช้าสีดานะคะกระเช้าสีดา เราอ่านไปพร้อมๆกันนะคะเขาบอกว่าหนูน้อยขันทองนพคุณเป็นเด็กที่ตั้งใจประพฤติตนเป็นเด็กดีตามที่แม่สอนทุกประการเพราะอยากเห็นพรายน้ำและก็พรายไม้แม่ของหนูน้อยขันทองจะสอนอยู่เสมอว่าให้เป็นคนที่มีอารีต่อเพื่อนนะคะรู้จักเกรงใจผู้อื่นมาดูเนื้อเรื่องกันนะคะ วันหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเป็นคืนเดือนหงาย ภูตพรายทั้งสองกลุ่มนะคะต่างออกมาร้องรำทำเพลงกันเล่นกันอย่างสนุกสนานกลุ่มพายไม้เนี่ยนะกับพายน้ำเนี่ยออกมาเล่นเหมือนกับกลางคืนนะคะเป็นคืนเดือนหงายนะคะคิดตามนะคะเพื่อเล่นเก็บของใส่กระเช้ากัน พายไม้ที่ชนะนะคะเก็บได้เต็มกระเช้านะจะได้จากการที่เขาเต้นรำนะคะมาดูนะ เกิดอะไรขึ้นอีกเวลาผ่านไป พรายไม้ก็พากันกลับมาที่พักของตนส่วนพรายน้ำหลังจากที่เล่นกันแล้วเนี่ยพรายไม้กลับเลยนะคะพรายน้ำเนี่ยยังเก็บกระเช้าอยู่เลยนะคะกระเช้าสีดาก็กระจัดกระจายนะคะไปทั่ว บริเวณที่เขาเล่นกันอยู่นะคะพรายไม้กลับไปแล้วเหลือแต่พรายน้ำในขณะนั้นเองเด็กหญิงขันทองเนี่ยนะคะหนูน้อยขันทองก็เดินชมแสงจันทร์เห็นกระเช้าใบเล็กๆกระจิริดน่ารักจังเลยมองแล้วก็น่ารักชอบมากลอยไปรวมกันเป็นกองก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมกระเช้าอันนี้ลอยได้ใช่ไหมคะเอ๊ะทำไมลอยได้เนี่ยนะทำให้หนูน้อยขันทองสงสัยเกิดความสงสัยก็อยากไปเก็บแต่มองดูแล้วเอ๊ะทำไมเก็บไปกองไว้แถบหนึ่งนะข้างหนึ่งนะแต่ก็ไม่กล้าหยิบโดยที่ เจ้าของก็ยังไม่ได้รับอนุญาตนะคะดูต่อค่ะ นะคะเวลาผ่านไป พรายไม้ก็พากันกลับมาที่พักของตนส่วนพรายน้ำก็กำลังเดินไปเก็บกระเช้าที่ตกกระจัดกระจายอยู่นะคะไม่เป็นระเบียบนะในขณะนั้นนะคะ อันนี้นะคะเมื่อกี้คุณติ๋วพูดไปแล้วนะ พรายน้ำชอบใจมากเลยในขณะที่กำลังเก็บอยู่นะคะก็มองดู แต่ว่าหนูน้อยเนี่ยขันทองจะไม่เห็นพรายน้ำนะคะแต่พรายน้ำเนี่ยสามารถมองเห็นเด็กหญิงขันทองได้นะคะก็เกิดบันดาลใจเนี่ยนะคะในขณะนั้นพรายน้ำชอบใจกับหนูน้อยคนนี้มากเลยทันใดนั้นหนูน้อยขันทองก็รู้สึกเหมือนมือเย็นๆเนี่ยมาแตะ นะคะที่เปลือกตาในขณะนั้นก็เลยเห็นพรายน้ำตัวขนาดเท่าตุ๊กตาเลยค่ะรูปร่างสวยงามยืนยิ้มอยู่ตรงหน้าหนูน้อยขันทองนะและส่งยิ้มให้แล้วก็พูดคุยกันอย่างสนิทสนมนะดูค่ะต่อไปค่ะ พรายน้ำเล่าว่ากระเช้าใบเล็กๆเนี่ย คือกระเช้าสีดา นะเป็นผลไม้นะเป็นผลของไม้เถาชนิดหนึ่งมีประวัติเกี่ยวข้องกับเรื่องรามเกียรติ์คือเดิมแล้วนะคะก็เลยเล่าความว่าเอ๊ะทำไมถึงชื่อว่ากระเช้าสีดาให้เด็กหญิงขันทองฟังเดิมเป็นกระเช้าของนางสีดาที่ทำตกไว้ในป่าระหว่างที่ถูกทศกัณฐ์ลักพาตัวไปจากพระรามนะเหล่าเทวดาจึงบันดาลให้รากงอกออกมาจาก ต้นกระเช้านั่นก็คือเป็นเถาออกมานะคะออกมากลายเป็นไม้เถาจนถึงปัจจุบันเพื่อให้ระลึกถึงนางสีดา ต่อค่ะ ก่อนจากกันนะคะพายน้ำก็เลย บอกหนูน้อยขันทองว่าหยิบกระเช้าสีดาเป็นที่ระลึกได้นะหนูน้อยขันทองเกรงใจจึงหยิบไว้เพียงใบเดียว นะด้วยความเกรงใจนะแสดงว่าเด็กหญิงขันทองนักเรียนคิดตามด้วยนะคะลูกอ่านแล้วนะคะเรา พรายน้ำพอใจที่หนูน้อยขันทองไม่โลภจึงหยิบกระเช้าสีดาส่งให้หนูน้อยขันทองจนเต็มอุ้งมือแล้วก็ใช้มือแตะเปลือกตาของหนูน้อยขันทองนะครั้งแรกก่อนจะเจอกันก็มือแตะเปลือกตาแล้วนะคะทีนี้เมื่อลืมตาอีกครั้ง เราพายน้ำนะคะเราพรายน้ำและกระเช้าสีดาก็หายไปจนหมดเลยหนูน้อยขันทองจึงกลับนะคะจึงกลับไปเล่าให้แม่ฟังด้วยความภาคภูมิใจว่า ได้พบพรายน้ำแล้วนะเมื่อเล่าจบก็เลยมาเล่าให้แม่ฟังนะคะแล้วก็สมาชิกในบ้านของหนูน้อยขันทองก็จะมีธันวาก็คือ ก็เลยมานั่งคุยอยู่บอกอ๋อดีจังเลยนะที่ทำไมอ่ะอุ้ยได้เห็นพรายน้ำด้วยอ้าวก็เพราะว่า ได้เห็นอันนี้นะก็บอกว่ามีความเอื้อเฟื้อซื่อสัตย์นะคะแล้วก็มีความเกรงใจผู้อื่นวันนั้นหญิงขันทองนะคะก็ปฏิบัติตามคำที่แม่สอนจากเรื่องที่ครูติ๋วเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จากเรื่องที่เล่าให้ฟังนะคะ ครูติ๋วจะให้เด็กๆนะคะหรือนักเรียนทุกคนเนี่ยนะสรุปใจความสำคัญทีนี้ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าหลักในการสรุปใจความสำคัญจากเนื้อเรื่องที่เราอ่านเนี่ยเรามีหลักในการสรุปใจความสำคัญอย่างไรนะคะดูข้อหนึ่งก็คืออย่างเมื่อกี้นี่คือเราทำอะไรก่อนคะเราอ่านใช่ไหมคะเราอ่านนี่การอ่านเนี่ยต้องอ่านไว้ในใจนะไม่ต้องอ่านเสียงดังมากอ่านในใจเลยอ่านในใจแล้วเราก็คิดตามอ่านในใจของเนื้อเรื่องจนจบเห็นไหมคะเมื่อกี้เราก็อ่านเนื้อเรื่องจนจบเราปฏิบัติตามหลักการสรุปใจความสำคัญเลยอ่านเนื้อเรื่องให้จบ2นะคะอ่านแล้วเราก็คิดว่าทั้งการสรุปใจความสำคัญนะคะมีหลักดังนี้อีกข้อหนึ่งนะคะคือใคร ทำอะไร ที่ไหนเมื่อไร อย่างไร นะคะเราจะสรุปได้นะคะเมื่อเราสรุปได้แล้วพอเราสรุปเอ๊ะมีข้อติดขัดตรงนี้นิดนึงเราก็ต้องไปอ่านซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะอ่านซ้ำอีกหนึ่งครั้งอ่านซ้ำเสร็จแล้วดูว่าในเรื่องนี้เนี่ยผลสุดท้ายของเรื่องเนี่ยเหตุการณ์ตอนจบเนี่ยเหมือนเราดูหนังเรื่องนึงใช่ไหมคะหรืออ่านนิทานเรื่องนึงเราก็ลุ้นแล้วว่าเอ๊ะตอนจบจะเกิดอะไรขึ้นก็นักเรียนก็ต้องคิดตามว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนะคะจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเรื่องนี้มีข้อคิดอะไรให้คุณค่าอะไรกับเราบ้างนะคะนี่คือหลักในการสรุปใจความสำคัญนะคะว่านักเรียนจะได้อะไรบ้างนะคะเพราะนั้นการสรุปใจความสำคัญอย่าลืมนะคะว่าให้จำเสมอว่าให้คิดว่าใคร ทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร ถ้าทุกคนปฏิบัติตามนี้ไม่ว่าจะไปอ่านเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะหนูก็จะสรุปใจความสำคัญได้นะคะ ทีนี้มาดูนะคะเรามาช่วยกันดูว่าคงสงสัยอยากเห็นแล้วว่า ต้นนะคะหรือว่าผลของกระเช้าสีดาเนี่ยมีรูปร่างลักษณะอย่างไรเพราะฉะนั้นรูปร่างของกระเช้าสีดานะมาดูจากในภาพโอ้เราเห็นแล้วโอ้เหมือนกระเช้าจริงๆนะถึงได้ตั้งว่าชื่อต้นไม้ต้นนี้ว่ากระเช้าสีดานะคะเรามาดูนะจากที่เราอ่านเราได้อะไรอีกคะเราได้อะไรอีกนักเรียนทุกคนดูนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วความรู้ที่เราได้อ๋อเมื่อกี้เราอ่านเราเจอแล้วพรายน้ำพรายน้ำ รู้แล้วต้องเป็น ภูตเพศหญิง ภูตก็คืออมนุษย์นะคะที่เราไม่สามารถมองเห็นได้แต่เราจะมองเห็นก็ในเนื้อเรื่องนี้ก็คือเราต้องทำความดีถูกไหมคะอ่ะต่อไปแล้วก็เป็นชาวน้ำพรายน้ำนะคะจะเป็นภูตผู้หญิงนะคะแล้วก็เป็นชาวน้ำด้วยอ่ะต่อไปค่ะนะคะมาดูพรายไม้บ้างพรายไม้ก็คือเป็นภูตเพศชายภูตเพศชายนะนี่จำแล้วจะอาศัยอยู่ตามต้นไม้ในป่า แบ่งแยกให้ออกนะคะ พรายน้ำเป็นภูตเพศหญิงเป็นชาวน้ำแต่พอ พรายไม้เป็นภูตเพศชายอาศัยอยู่ตามต้นไม้ในป่า นะความรู้ที่เราคิดแล้วตัวละครเมื่อกี้นี้เรามาดูนะคะเขาบอกว่าภูตพรายทั้งสองกลุ่มนี้จะมีอุปนิสัยชอบเล่นสนุกสนานชอบร้องรำทำเพลงชอบคนใจดีมีเมตตากรุณาก็คือขันทองใช่ไหมคะ มาดูค่ะทีนี้เรามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นจากเนื้อเรื่อง เมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะนั้นเราอ่านแล้วเนี่ยเราสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยถ้าเรารู้จักการสรุปใจความสำคัญนะคะข้อ1นักเรียนคิดว่าคิดตามนะคะคิดว่าตนเองมีโอกาสได้พบพรายไม้และพรายน้ำหรือไม่ และถ้ามีโอกาสได้พบนักเรียนจะพูดคุยอะไรคะ คิดยังคิดไว้นะคิดไว้นะคะอันนี้ให้ข้อคิดนะให้คิดดู มาดูนะคะ ถ้าเราตอบอย่างเช่นนะคะตัวอย่างก็คิดว่าถ้ามีโอกาสได้พบพรายไม้และพรายน้ำเนี่ย นะก็ต้องเป็นไงคะเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะและถ้ามีโอกาสได้พบพรายไม้และพรายน้ำอีกจะพูดคุยถึงโลกของพรายไม้และพรายน้ำว่ามันต่างกับโลกมนุษย์อย่างไรบ้างเนี่ยใช่ไหมคะคิดเหมือนกันไหมนะอย่างคุณครูติ๋วก็คิดแล้วว่าโอ้ถ้าเจอนะคงอยากจะถามว่าในโลกของพรายไม้และพรายน้ำเนี่ยเป็นอย่างไร นะคะ ต่อค่ะทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่งนะคะข้อ2จากที่เราอ่านเราสรุปใจความสำคัญและเราจะได้อะไรเติมเต็มมาโอ้เราเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะถ้านักเรียนเป็นเด็กดี และตั้งใจทำดีสม่ำเสมอนักเรียนจะต้องการสิ่งใดเป็นรางวัลตอบแทนคะ คิดไว้นะเราคิดไว้ค่ะคิดไว้นะถ้าเราทำความดีเนี่ยเราต้องการสิ่งตอบแทนคืออะไร อ่ะในเนื้อเรื่องอ่ะดูแนวคำตอบเราก็จะเกิดความภาคภูมิใจ และก็สบายความสบายใจของพ่อแม่นะคะอย่างนักเรียนนำไปปฏิบัติตามได้ใช่ไหมคะข้อนี้นะเป็นของขวัญที่เราอยากได้ก็คือเราเกิดความภาคภูมิใจในตัวเราเองและพ่อแม่เราก็ต้องดีใจว่าโอ้ลูกเป็นเด็กดีน่ารักนะอ่ะต่อค่ะ ดูนะคะทีนี้ มาสรุปเล่าเรื่องตามเหตุการณ์ ที่เราเรียนเรื่องขันทองนะคะนิทานพื้นบ้านเมื่อสักครู่นักเรียนเห็นภาพไหมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละนะคะ พรายไม้และพรายน้ำนี่ไงเขาเล่นกันแบบนี้นี่เองนะคะ นี่เห็นภาพไหมคะที่ พรายน้ำไปลูบตาของใครคะของเด็กหญิงขันทองค่ะเห็นไหมโอ้น่ารักจังเลยเห็นแล้วยังคะทีนี้มาดูภาพเด็กหญิงขันทองนะคะได้กระเช้าสีดาแล้วกลับบ้านแล้วไปให้แม่ดูแล้วนะคะ มาดูต่อค่ะทีนี้ข้อคิด ได้อะไรคะเด็กๆนะคะนักเรียนดูสิคะข้อคิดที่ได้จากเนื้อเรื่องนะคะเอาละ ก็คือ อะไรบ้างจดบันทึกไว้ได้นะคะเพราะในนี้เราก็เรียนของในหนังสือแบบฝึกหัดพวก็มีนะคะว่าเราได้ข้อคิดอะไรก็คือการประพฤติตนในชีวิตประจำวันควรประพฤติดีมีความเกรงใจและรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สังคมก็จะสงบสุขและน่าอยู่ยิ่งขึ้นไม่ว่าเราจะอยู่ในสังคมที่ทำงานหรือว่าที่โรงเรียนขณะนี้เราเรียนอยู่วัยเรียนใช่ไหมคะสังคมในห้องเราเพื่อนของเรานะนำไปใช้ได้เอาล่ะเรามาดูกันอีกนะคะ ทีนี้เขามาถามเราอีกแล้วนะคะนักเรียนคิดว่าพายไม้และพายน้ำน่ะมีอยู่จริงไหมอันนี้เขาถามเราย้อนมาอีกทีหนึ่งคะนี่พอจากข้อคิดแล้วเนี่ยเราคิดข้อคิดว่าอันนี้นะคะก็เป็นคำถามอันนึงให้นักเรียนตอบเหมือนกันว่าไม่มีจริงเพราะพายน้ำและพายไม้เป็นตัวละครที่สมมุติขึ้นนะอันนี้นะคะเกิดคำถามหลังจากที่นักเรียนคงจะถามคุณครูแน่นอนนะคะ ทีนี้คำถามทบทวนความรู้เมื่อสักครู่นะคะถามไปแล้วนะ มาดูซิ พายไม้นะคะและพายน้ำจะปรากฏตัวได้เห็นในโอกาสใดจากเราสรุปใจความสำคัญแล้วนะคะเราสามารถตอบคำถามจากเนื้อเรื่องที่อ่านได้นะคะดูค่ะ ก็คือเมื่อพบคนดีมีจิตใจเมตตาเพราะนั้นจากการสรุปใจความสำคัญเนี่ยนะคะไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องอย่างเดียวให้ฟังก็ได้นักเรียนสามารถตอบคำถามได้นะคะตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้แสดงว่านักเรียนเนี่ยมีหลักการสรุปใจความสำคัญแล้วก็มีสมาธิในการอ่านที่ดี ดูค่ะ ในนี้คำถามอีกอันหนึ่งเหมือนกันค่ะนะคะนักเรียนคิดว่าหากประพฤติตัวเป็นคนดีและทำความดีแล้วควรได้รับสิ่งใดตอบแทนอันนี้เขาก็คือสามารถตั้งคำถามได้อาจจะตั้งคำถามจากการอ่านโดยที่คุณครูไม่ต้องตั้งก็ได้นะคะนักเรียนตั้งเองก็ได้สังเกตดูไหมคะบางทีเราอ่านเนื้อเรื่องไปเรื่องนึงคุณครูก็จะบอกว่านักเรียนตั้งคำถามมาให้คุณครูติ๋ว10 ข้อแล้วก็ตอบคำถามมาเลยนะคะนี่แหละค่ะนี่คือแนวทางนะคะในการที่เราจะ อ่านสรุปใจความสำคัญจากเนื้อเรื่องวรรณคดีและวรรณกรรม เรามาสรุปความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะว่าการอ่านเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ย ทำให้เรารู้จักผลของกระเช้าสีดานะที่มาของต้นกระเช้าสีดาและผลที่ได้รับจากการที่เราทำความดีนะคะ เสร็จแล้วก็เราสามารถรู้จักว่าผู้พรายสองกลุ่มเนี่ยคือพรายน้ำแล้วก็พรายไม้นะ ต่อไปค่ะเรื่องที่เราได้รับรู้อีกก็คือ ดูค่ะกระเช้าสีดาเนี่ยเมื่อกี้เขาบอกอีกรอบนึงแล้วว่าอ๋อเราได้รู้เรื่องรามเกียรติ์นะมีตัวละครคือมีใครคะมีทศกัณฐ์แล้วก็มีนางสีดานะคะนะถูกลักพาตัวไปนี่ความรู้ที่ได้ทีนี้มาดูข้อคิดค่ะข้อคิดก็คือในการประพฤติตนในการชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราควรจะเป็นไงคะประพฤติดีมีความเกรงใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นแล้วก็มีความซื่อสัตย์นะคะ มาดูกันค่ะเพราะนั้น ดูนะคะ มีงานให้นักเรียนดูนะคะว่าจะต้องทำอะไรนะในเรื่องนี้ให้ไปอ่านทบทวนนะคะเรื่องกระเช้าสีดาแล้วก็ตอบคำถามลงในใบงานค่ะดูค่ะถ้านักเรียน ไม่มี สมุดแบบฝึกหัดหรือว่าไม่สามารถปริ้นใบงานออกมาได้นักเรียนสามารถทำในสมุดหรือกระดาษ A4 ได้นะคะอันนี้ก็คือการระบุข้อคิดที่ได้จากวรรณคดีครูติ๋วก็จะเลือกมา1ตอนนะคะให้นักเรียนดูค่ะ ทีนี้มาดูว่า จากเนื้อเรื่องเราสามารถนำมาทำแผนภาพความคิดใจความสำคัญอย่าลืมนะคะในช่องใจความสำคัญเราจำไว้เสมอว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนักเรียนก็จะสามารถสรุปใจความสำคัญได้นะคะส่วนช่องที่2ข้อคิดที่ได้จากการอ่านเมื่อสักครู่นะคะรู้แล้วนะใส่เองได้เลย การนำข้อคิดไปใช้ในชีวิตประจำวันนะมีอะไรบ้างแล้วก็การใช้ภาษาไทยในการเขียนเนื้อเรื่องนี้ก็คือหมายถึงว่าใช้ภาษาที่เป็นไงคะง่ายอ่านแล้วเข้าใจนะคะอันนี้สามารถตอบไปได้นะคะ โอเคนะคะ เอาละคุณครูมีเรื่องฝากเด็กๆค่ะหรือนักเรียนทุกคนนะคะมันทบทวนเนื้อหาการเรียน บ่อยๆนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะสำหรับในวันนี้สิ่งที่คุณครูติ๋วพูดไปคิดว่านักเรียนคงได้นะคะประโยชน์จากการที่เราเรียนรู้เรื่องวรรณคดีและวรรณกรรมเราสามารถสรุปใจความสำคัญได้เรารู้จักข้อคิดที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะนั้นครูขอจบนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ